อะไรนะตัวเลขบอก
เลขออกอะไรครับ
เลย
ห้า
เลย
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์อีกแล้ว
มาแน่บ่ไม่มีตัวอื่นบ่ไม่มี
มีไหมมีไหมลูกอีกตัวมีไหมขออีกตัวได้ไหม
ห้าศูนย์กับอะไรลูก
ห้าศูนย์กับอะไรนะ
มีอีกไหม
หมด
หมดแล้วคนบอกสมัคร
ศูนย์ตัวเดียว
ห้าศูนย์กับห้าศูนย์ตัวพี่น้อง
ใส่หู
อ้าว
ศูนย์ตัวเดียว
แสดงว่า
งวดที่แล้วไม่ออก
แสดงโทษเด้อผมสิลุกเด้อ
อ่ะงวดที่แล้วบ่ออก
ห้าศูนย์
งวดนี้อาจจะออกก็ได้เด้อพี่น้องตัวไหนครับ ตัวไหนครับ
เลยบ่ลูก
นาน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับน้องเสือ
สวัสดีครับน้องเสือน้อยอ่ะสวัสดีสวยๆหน่อยลูก
สวัสดี ครับ เอาสวัสดีใหม่ที่สวยๆ
อ่ะอ่ะสวัสดีสวยๆน้องเสือน้อย
เสือน้อยมองมองมองหน้าตาก่อนดีสวัสดีสวัสดีครับ อืมงวดที่แล้วน้องเสือให้ศูนย์ห้าเฉียดไปแต้มเดียวนะลูกเลขมันออกศูนย์หก
อืม
อืมเกือบถูกไหม
เฉียดไปแต้มหนึ่ง
เออ มันให้ศูนย์ห้าห้าศูนย์มันออก
เสือน้อยบอกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าใช่ไหมอ๋อ
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์
อืม เกือบถูกไหมเสือน้อย
บอก
โอ้ทำไมสั่นหัวอย่างนั้นล่ะลูก
หัวเลยลูกเห็นคนเยอะ
อืมเห็นคนเยอะคนตื่นเต้น
กล้องเยอะเกิน
ไข่ไก่ไข่ลูก
สวัสดีครับ
ไข่ไก่หนูไหมคะไม่ต้องถ่ายแม่หรอกเอ้าของเล่นหนู
ไข่ไข่ร่วงแล้ว โอ้
โอ้อันนี้ว่าน้องเสือ
นี่แหละน้องเสือน้อย
น้องเสือน้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วเออเสือว่า
คนมาทีหลังยังไม่ได้สวัสดีเลย
มาหลายช่อง
ก็มาไม่พร้อมกัน
จักรยานใครเนาะนั่นสีอะไรนี่ จักรยานใครคะน่ะ
ฮะ
สี่แปด
จักรยานใครเหรอ
อะไรสี่แปด
สี่แปดฮะ
สี่สี่แปด
นี่อย่างเพิ่นว่าอย่าง
สี่เป็ด
สีเป็ด
สีเป็ดโอ้จักรยานสีเป็ด
จักรยานสีเป็ด
ก็มันมีลูกเป็ดจริงๆ
เออมันมีลูกเป็ด <laughs> มีลูกเป็ดอยู่นี่
สีเป็ดไปมานึกว่าสีแปด
โอ้โหหูคนหาเลข
หูคนหาเลขเนาะ
เอาแต่เลขอีหลี
โหดีจริง
เออหูดีจริง
น้องเสือน้อยครับน้องเสือน้อยลูก
ๆลูก
เลขสิออกอีหยัง
เลขจะออกตัวไหนลูก
เลขสิออกอีหยังครับ
ฮะตัวไหน
เลขอะไรนะ คนมันเยอะเกินมาสัมภาษณ์นี่
แม่มา
แม่มานี่แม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 ่มานี่
ถามให้หน่อย
เออแม่มาถาม
เออ
เอาเดี๋ยวผมถามให้เด้อรับรองว่าเบาแน่นอน
อ่ะ
น้องเสือน้อยน้องเสือน้อยลูก เลขจออะไรครับ
แม่เพิ่นเขา
ฮะ
ฮะ
เลขจออะไรครับ
แม่มาถามให้ให้แม่
โอ้ให้แม่ถาม
ให้
ให้แม่ถามถึงจะบอก
มา
เอาคุณแม่ถาม
อะไรออกอะไรครับ
อะไรน่ะ ตัวเลขบอก
ได้ออกอะไรคะ
เข้าไปอีกนิดนึงครับ
แม่ แม่นั่งหันหันหน้าไปทางน้องก็ได้
ไม่ไม่ไม่ถ่ายครับไม่ถ่ายแม่อ่า
อ่า
จะถ่ายเดี๋ยวน้องเสือ
แต่ว่าเพิ่นบ่เอาหน้าออก
อ่า
อ่ะอ่ะบอกบอกบอกลุงแล้วเลขออกอะไร
ไม่ออกเลยค่ะ
ออกอะไรครับลูก
อ่ะใคร
ออกอะไรครับ
ซิมซิม
ออกอะไร
ตอนนั้นเรารู้จักกันอยู่นะ ออกอะไรลูก
อะไรลูกออกอะไร
อ่ะซิมแม่
โอ้ย
กระซิบแม่หน่อย
อ้าว ปีนแล้ว
ตัวอะไรครับ
มีไหม
เพิ่นเหลียวเบิ่งทุกกล้องเลยบาดนี้
ไหมไหมคนเก่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาขนมมาหรือยังขนม เดี๋ยวตาให้ค่าขนมนะเนี่ย
อ่ะยืนยืนเดี๋ยว
เออตาดมกำลังซื้อมา
กำลัง
เออนั่นแหละน้องเสือต้องทำงานก่อน
อ่ะหนึ่งสองสามเลขอะไร
เลขอะไรครับ
ชอบเลขตัวไหนลูก
ติ๊กตอก
เด็กบอกหวยนะคะ เอฟ ซี นะคะงวดที่ผ่านมาเข้าใช่ไหม
ศูนย์ห้าออกศูนย์หก
อ๋อไปแต้ม
เหลือน้องเสือ
เกือบถูกนะ
น้องเสือเกือบถูก
ตัวเดียวหางเดียวบอก
ให้ศูนย์ห้ามาไปแล้ว
น้องเสือบอก
อ้าวน้องจะบอกหรือยัง
น้องเสือให้ศูนย์ห้า
เลขจะออกตัวไหน
น่ะขนมมาแล้วลูกขนมมาแล้ว
เออขนมมาแล้วเอาเอาเอาบอก
บอกเลขก่อน
มาเลยสามตัวมามาเลย
อ่าว่ามาอาตาดมมาอยู่ใกล้ๆน้องหน่อยเร็ว
ตาดมอยู่ใกล้ๆหน่อย
เออตาดมแหละ
ตาไปหา
อ่าให้ให้ตาดมมาใกล้
ตานั่งนั่นแหละนั่นไม่เคยหันตา
บ่บ่บ่ได้เออเว้ากันก่อน
กี่ขวบแล้วนะน้องเขากี่ขวบแล้ว
สองขวบ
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 เออนั่งบนนี้เลย
อืม
งวดงวดงวดนี้ได้ได้ตัวไหน
หลานตา
บอกมาเลยสามตัวตรง
ๆหึ
เฮ้ยอย่าข้ามงั้นพูดดีๆ พูดดังๆ เลขอะไรนะ
ศูนย์อะไรนะที่สนอยบอกแม่น่ะศูนย์อะไรนะ
อ่ะนั่งดีๆเงียบๆลูก
เอาบอกเลยเร็ว
แสดงว่าน้องเสือบอกแม่ไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช้สมาธิใช้สมาธิ
อืม
อืมเอาละเอาละ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละบาดเลย
บาทนี้
เด็กหน่อยเนาะน่าได้ขนมแล้ว
แล้วก็บอกหวยเลย พูดดัง
เอาพูดดัง
ๆฮะ
อืม
อะไรนะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ใช่ไหมครับแปดศูนย์ตะโกนใส่หูลุง
ๆ ชัดๆสิ
ไม่ไม่ได้ยินเลย เอาใหม่เอาใหม่ลูก
ใส่หูใหม่
ฮะ
พูด
เอาเพิ่นก็ว่าหาศูนย์คือเก่า
หาศูนย์คือเก่าอยู่
ห้าศูนย์
จะเอาให้มันออกอีหลีบ่ลูกหาศูนย์นี่
เอาตะโกนดัง ๆ มาทางนี้หน่อย ตัวไหนนะ
เอาตะโกนหาตาหน่อย
ดังๆหน่อย
เลขอะไรนะครับ
พูดดังๆเลย
ห้าศูนย์
หาศูนย์อีกแล้ว
มาแน่บ่ไม่มีตัวอื่นบ่ไม่มี
มีไหมมีไหมลูกอีกตัวมีไหม
ไม่มี
ขออีกตัวได้ไหม
ห้าศูนย์กับอะไรหรอ
ห้าศูนย์กับอะไรนะ
มีอีกไหม
หมด
หมดแล้วโอ้คนบอกสำนัก
ศูนย์ตัวเดียว
หาศูนย์ก็หาศูนย์ตัวพี่น้อง
ตะโกนใส่หู
อ้าว
ศูนย์ตัวเดียว
แสดงว่า
งวดที่แล้วไม่ออก
แสเอ่อโทษเด้อผมสิลุกเด้อ
อ่ะงวดที่แล้วบ่ออก
หาศูนย์
งวดนี้อาจจะออกก็ได้เด้อพี่น้องห้าศูนย์นี่เพิ่นก็บอกแต่ตัวเก่านี่แหละ
แสดงว่า
ของน้อง
แสดงว่าน้องเสือนี่บอกคุณแม่ไว้ใช่ไหม
แม่เมื่อกี้ตะโกนใส่หู
นั่นนั่นแหละก่อนหน้านี้
เคยบอกก่อนหน้านี้ก็ศูนย์ศูนย์เก้าหกอะค่ะที่เขาเคยบอก
อืม
ศูนย์เก้าหก
เขาบอกศูนย์เก้าหก
อืมเขาบอกนานยังครับ
แม่ศูนย์เก้าหก
บอกประมาณอาทิตย์ก่อนนะคะ
อืม
จากหวยออก
ใช่หลังจากหวยออก
อ๋อสงสัยจะลืมไปแล้วก็สรุปว่ามามื้อนี้นี่
เพราะว่าจังหวะเขามาทายนี่บ่สบจังหวะที่เพิ่นสิเว้าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
จำได้ไหม
น้องบอกห้าศูนย์นะคะ เอฟ ซี
ศูนย์เก้าหกนะจำได้ไหม
เขียนเขียนด้วยเด้อเขียน
อืมเอานะครับ สรุปตัวเลขที่เฮาได้กับน้องเสือมื้อนี้เนาะที่เพิ่นบอกกับคุณแม่เพิ่นหลังจากที่เลขออกแล้ว ก็คือศูนย์เก้าหกนะครับ มามื้อนี้เพิ่นมาว่าห้าศูนย์แต่เจ๊ตังเนี่ยบอกว่าแปดนะ
อืมได้ยินเป็นแปดบ่
น้องเขาตะโกนใส่หูคุณคุณตาคุณลุงอะนะแปดศู
เดี๋ยวนะเจ๊ตังถามใหม่
นย์ แปดศูนย์นะ
เมื่อกี้เจ๊ตังได้ยินแปดศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แปดศูนย์ใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ตัวนี้ออกไหม
ไม่
ไม่
มันไม่ออกเหรอ
ตัวไหนวะ
มันจะออกตัวไหน
เจ๊ตังว่ามันออกแปดศูนย์นะ
ได้ยินว่าแปดศูนย์นะเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
ไม่
ตัวตัวตัวไหนพูดใหม่
เจ๊ ตังได้ยินแปดศูนย์หนูพูดน่ะใช่ไหมครับ
ตัวไหนตัวไหน เลขอะไรนะ
ฮะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ยืนยันห้าศูนย์ตัวเดิมเนาะนะครับ
น้องเสือน้อย
ใช่เลย
ชี้
ให้น้องชี้
น้องชี้
เอาเอาดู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 
ตาถือ
ชี้หน่อยชี้หน่อย
ตาถือให้มัน
ตาถือให้ ตาถือให้
ให้น้องชี้ชี้หน่อยครับ
ชี้ตัวไหนครับ ตัวไหนครับ
เลยบ่ลูก
นาน
ศูนย์
อาชี้ใหม่ครับ
ยังไงก็ชี้
ไม่ทัน นี่
ตัวนี้
ศูนย์
ชี้ใหม่ลูกชี้ใหม่
ศูนย์
นี่ตัวอื่นไม่ชี้นะ
ไอตัวล่างใช่ไหมไอตัวล่างสามตัวนะใช่ไหมเสือ
ไม่ใช่
ศูนย์เก้าหกกับโบเน่ได้เนาะนะครับอืม
ยืนยันตัวเดิม
นะคะห้าศูนย์
ครับ ได้ขนมห่อใหญ่ ขอบคุณครับ น้องเสือขอบคุณครับ ขอบคุณก่อนครับอืม
ครับแปดศูนย์ไม่ออกแน่นะลูกไม่ออก
เอาพี่น้อง
ใช่ไหม
เบิ้ง
แปดศูนย์นี่ไม่ออกใช่ไหมไม่ใช่แน่นอนใช่ไหมตัวที่แน่นอนคือตัวไหนลูก
ชี้สิ
ห้าศูนย์
ยืนยันห้า
ถามทีไรก็ห้าศูนย์
ถอยกล้องหน่อยครับ ถอยกล้อง
อ่ะโอเคครับอ่ะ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 มากันเยอะหลายช่องเนาะน้องอาจจะตื่นนะครับ แต่ว่าถามกับพยายามจะถามนะครับ ถามแล้ว น้องก็ยังยืนยันห้าศูนย์เหมือนเดิมนะครับงวดที่แล้วน้องก็บอกห้าศูนย์นะครับ แต่ก่อนหน้านี้หลังจากอ่าหวยออกไปเนาะน้องบอกน้องบอกแม่เนาะบอกคุณแม่ว่า อ่าหวยออกหวยจะออกหวยจะออกศูนย์เก้าหกนะครับ แต่ว่ามามือนี้นะครับ น้องบอก ห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับ ห้าสิบ เหมือนเดิมอ่ะจังใดก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องก็นำเสนอให้นะครับจังใดก็เข้ามาแล้วนะครับถ้าเบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น